สวัสดีค่ะ มิมี่ค่ะ วันนี้มิมี่จะพามาแนะนำให้รู้จักกับคุณแม่ ผู้ซึ่งทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ชื่อว่า Target นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของตัว Target นะคะ เป็นสรรพคุณของเขาก็คือบำรุงสายตานะคะ ป้องกันโรคตาต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมแพ้แสงแพ้อากาศนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณแม่กันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อทองเพียรค่ะ
ปัจจุบันคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
68
คุณแม่ทานตัว Target มาเป็นระยะเวลากี่เดือนแล้วคะ
เดือนค่ะ
เดือนหนึ่งนะคะ ตรงนี้หลังจากที่ทานแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ สายตาเริ่มดีขึ้นแล้วหรือยังคะ
ก็เริ่ มสว่างขึ้น
เริ่มสว่างขึ้นนะคะ ปัจจุบันคุณแม่เห็นว่าคุณแม่สามารถนำเข็มนำด้ายมาร้อยกับเข็มได้ถูกไหมคะ
จ้ะ
เดี๋ยวยังไงจะรบกวนให้คุณแม่ช่วยสาธิตวิธีการเอาด้ายร้อยกับเข็มให้ดูนะคะ อันนี้เป็นด้ายนะคะ แล้วก็อันนี้เข็มนะคะ คุณแม่สามารถนำเข็มนำด้ายร้อยใส่เข็มได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากการทาน Target น่ะมาเป็นระยะเวลาตอนนี้ 1-2 เดือนแล้วถูกไหมคะแสดงให้เห็นได้ว่าตัว Target เนี่ยสามารถบำรุงสายตาทำให้คุณแม่เนี่ยสามารถมองเห็นตาไม่ฝ้าฟางแล้ว แล้วก็สามารถนำด้ายร้อยกับเข็มได้จริงค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ขอบคุณค่ะ